สวัสดีครับ มาดักกบนะครับ มากับลอบ อันเดิมครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น เหยื่อปลาสับครับ มีลูกปลาหมอมาหน่อยหนึ่ง ลูกปลาหมอนี่ถ้ามีก็เอามาใช้ครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้ เหยื่อปลาสับนี่ออกจะมีกลิ่นหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับ ครับผม เสร็จไปแล้วอันหนึ่งนะครับ วันนี้เอามา 12 อัน เดี๋ยวจะต้องรีบใส่ให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับผม ตะวันตกดินพอดีเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ มากู้ลอบนะครับ อากาศกำลังเย็นสบายเลยนะครับ ปีนี้อากาศดีมากเลย มาดูหลังแรกกันเลยนะครับ ไม่โดน หลังที่สองครับ โอ้ หลังที่สองก็เงียบครับ หลังต่อมาครับ เสร็จไปตัวหนึ่งครับ <laughs> เสร็จไปตัวหนึ่ง โอ้ ดิ้นแรงครับ ดิ้นแรง ครับ เป็นจุดดักปลาไหลของผมเองนะครับเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ลงบังลันนะครับ มาดูหลังนี้นะครับ โอ้ อีกตัวหนึ่ง <laughs> แม่ใสกำลังสวยเลยนะครับ ดูหลังต่อมาครับ ไม่มีรอยกบมาเลยนะครับ เหยื่อยังอยู่ โอ้ มีรอยกบด้วยครับ แต่มันไม่เข้า มาดูหลังนี้ครับ โอ้ น้ำขุ่นมากเลย โดนเปล่า โดนครับ <laughs> ตัวหนึ่ง มาดูหลังนี้ครับผม หลังนี้เป็นไงมั่ง อุ๊ย โอ้ เหยื่อหายครับ เหยื่อหายไป เหยื่อหายแต่ โอ้ เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย เข้าได้ออกได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย มันน่าจะเข้ามากินนะครับ มันน่าจะเข้ามากินแล้วก็ออกได้หรือเปล่า มาดูหลังต่อมาครับ หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ไม่มีอะไรมาเลย ครับผม ได้พอป่นครับ ได้พอป่น ก็ไม่เป็นไรครับ ดักไปเรื่อยๆ เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ได้มากได้น้อย หากินตามวิถีชีวิตไป